ซีรีส์วาดไผู้ใหญ่ต่อดูฟรีที่ยูทูบนะจา้านี่พี่จะพาผมไปไหนเนี่ยข้ามสะพานอีกทีเนี่ยเข้าป่าใหญ่เหรอนะเฮ้ยมึงเงียาปากไปดิมึงอย่าถามมากคือมึงพูดมากนะกูจะกระซวกไส้มึงคารถอ่ะไม่ต้องร้อยถึงมือพี่แซกหรอก ครับพี่พี่แซกคผมตรงข้ามสะพานมาแล้วครับพี่ให้ผมตรงเข้าไปเลยไหมครับข้ามสะพานป่าโอ๊ยตอนกูอยู่โรงบาลเนี่ยกูคิดถึงมมากเลยนะรู้ไหมฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจและตัต้งแต่ฉันมาอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้ติดต่อมิกกเลยมันไม่ตั้งใจจับฮะมีงคิดว่ากูมาที่นี่เนี่ยเพราะกูแค่คึงมีิมิกเหรอตั้งแต่กูเกิดมาไม่มีใครกล้าทำกูแบบนี้แล้วมึงเป็นใครฮะกูอายมากนะไอ้สัสที่โดนสวงเขาแล้วมึงยังพากูเข้าห้องไงยอซียูแต่พ่อมึงพ่อมึง พ่อมันเป็นใครให้สัตว์กล้ามาสั่งพ่อกูเหรอเต้นใหญ่มากนะไอ้อสัตว์ฮะแล้วจะให้ทำยังไงจะปล่อยฉันไปอ่ะทำยังไงเหรอกล้าตีนกูมันกล้าปะละ่ะ กลับไะล่ะฮะเอาดิได้เอ้ยกลืมว่ะลุกไปก่อนลุกไปก่อนลุกไปก่อน ไอ้มึองอะถ่ายคลิปมันดิได้นี่ถ่ายให้อีมิกดูหน่อยว่าชู้วันเนี่ยน่าสมเพชขนาดไหนถ่ายแล้วพี่เอา้าเร็วเร็ว ว่ายสวยเนาะสัตว์เฮียนี่ไต่กูบอกว่าจะปล่อยกูไปอ่ะถ้ากูกลับไปยิงมึงแล้วไอ้กูบอกว่าจะปล่อยมึงแต่ไม่บอกว่าจะปล่อยสภาพไหนไอ้พวกมึงติดการมันต่อดิเ้ยสัตว์เฮ้ย

ุดนีด่คือเจ้าหน้าที่มึงเป็นใครไว้สัตว์เสือขี้อะไรด้วยวางอาวุธซะผมคือผู้ใหญ่บ้านที่นี่และคุณทำผิดกฎหมายในท้องที่ของผมฉะนั้นทิ้งอาวุธซะแล้วถอยเอาไวห้ห่างจากเด็กคนนั้น เป็นแค่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยกล้ามาสั่งกูวะกูอยากรู้เหมือนกันวะว่าปืนมึงหรือปืนกูเนี่ยใครจะใหญ่กว่ากันทีนี้มึงรู้แล้วใช่ไหมว่าใครจะสั่งใครมึงกลับไปได้ละกูมีเรื่องแค่กับเฮียนี่แต่ถ้ามึงจะเล่นบทพระเอกต่อเนี่ย มึงก็จะโดนด้วยนาสัตว์วางปืนลงไส้สักฉันเป็นกำนันของที่นี่มีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจ้าก,กันมึงรู้จักกูด้วยเหรอไอ้แก่ฮะงั้นมึงก็น่าจะรู้ใช่ไหมว่าพ่อกูเป็นใครรู้สิแกเป็นลูกของสอสทิละแต่นี่แกมาหาเรื่องในตำบลที่ฉันดูแลอยู่ต่อให้พ่อแกก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้แล้วแกก็ควรจะรู้เอาไว้ด้วยว่า เด็กคนนั้นเป็นลูกของใครถ้าคุณไม่อยากเสียใจรับสายนี้ดีกว่านะ หรอพ่อมึงบ้าหรือไงแซค็คกูสั่งว่าอย่าไปยุ่งกับไอเด็กคนนั้นอีกมึงจำไม่ได้ใช่ไหมพ่อแล้วพ่อจะให้ผมยอมมันเหรอพ่อก็เห็นแล้วไม่ใช่หรอกว่าผมโดนอะไรมาไร้ขี้นี่เป็นใครพ่อทำไมพ่อมันต้องกลัวมันขนาดนั้นนะ่ะใหมึงฟังไว้นะพ่อมันเป็นเพื่อนของท่านริติคนหน้าพรรคที่กูอยู่มึงไม่ต้องถามอะไรมากรีบกลับมาถ้ากูช่วยโคต้าลงศสอของพรรครอบนี้ ông tài nè mày ơi cắm yo yo này bên nhà bác จะตรงไหนหรือเปล่าผมโอเคไม่เป็นไรนะฉันบอกแล้วไงยังไงฉันก็จะมาช่วยนาย่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะอื ยู่ไหนวะยาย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 อย่าไปเลยยายยายยายดีวิจอมเขจัดการเองเอ้ยเอ็งทำไมมายุ่งกับข้านักหนาเนี่ยพอพอพอไม่ต้องเถียงกันเลยหยุดเลยยังไงข้าก็จะต้องไปให้ได้นะไอ้มาแววเสร์จมาแววจ้าเอ้ยแกไปอยู่ไหนมาเนี่ยฮะแล้วไปไหนกันหมดอน่ยมีอยู่แค่นี้เองหรอเขาไปตัดบัวกันหมดยังไม่กลับเลยจะยายมันหน้าจริงๆอะหน้าติวหน้าขวานอย่างเงี้ยไม่ไม่อยู่กันเยอะ าละแค่นี้แค่นี้ไปไปขึ้นรถกันเดี๋ยวพ้าขับรถเองไปเออใหญ่เฮ้ยพี่จอรจอรมาแล้วเอ้าไปดูดิไปไปดูดิยองยองเฮ้ยเป็นไรพี่โยเป็นไรมั่งพี่โอ้ยเฮ้ยโอ้โหส่ายเงยมาเบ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 าอุ้ยเบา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 หน่อยตอนแรกพี่เขาไม่เป็นไรหรอก จะเป็นมาพวกเองสองคนนี่แหละไม่เป็นไรมากใช่ไหมผมไม่เป็นไรครับยายอืมดีผมขอโทษนะครับที่ทำให้เรื่องวุ่นวายแบบนี้โอ้ยไม่ขนาดนะั้นอรลูกเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษหรอกเอาเป็นว่าเราไม่เป็นอะไรแล้วก็ดีแล้วละ่ะนะท,ทุกคนก็ห่วงแกทั้งนั้นแหละไม่เป็นไรเลยครับอ่ะพ่อกลาได้พวกนั้นละ่ะ เชิให้พวกอสผลักดันออกไปจากตำบลและจายดีดีถ้ามันไม่ไม่กลับแล้วก็้าดว่าจะฝากอืนอีกเั้งสองนัดใหญ่ไม่ใช่พวกแกไอ้พวกโน้นนูนอะไปขึ้นไปคุยกันบนบ้านดีกว่านะไปครับยายอือไปพี่เฮ้ยกนนี่นีีไม่ใช่แกสองคนแกสองคนน่ขึ้นไปเตรียมน้ำเตรียมท่าให้ผู้ใหญ่เขาส่วนเจ้าเจ้าโยเนี่ย จอบเขาดูแลเองไปเลยไปไปิไปี้ไปรูปหลอ่อปะเฮ้ยต้องใเดินไดยยิดย้ายเจ็บตรงไหนไหม <c oughs> ข้าบ้านเราดีกว่านะไปไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดินเองได้ดื้อสิไปฉันดูแลเองค่อยเดินนะ แน่ใจนะว่าจะไม่ไปโรงพยาบาลแน่ใจครับพวกนั้นแค่เตะแค่ต่อยยังไม่ได้ทันใช้อาวุธอะไรเลยครับแค่เตะแค่ต่อยครับโอ้เออแล้วนี่เจ้าแซกอะ่ะมันรีบกลับบ้านไปไหนอะ่ะเรื่องนี้เนี่ยต้องยกความดีความชอบนี่กับผู้ใหญ่จอมเขาเลยนะยายหลานฉันอืม <laughs> ไม่ใช่ความดีความชอบผมหรอกครับ ถ้าเอาตรงๆเนี่ยต้องยกความดีความชอบกับลุงเมฆครับแต่เมฆพอ่ออืมพ่อผม,มนะใช่เอ้อไปเกี่ยวอะไรคือจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าพ่อของนายเนี่ยจะไว้ใจให้ฉันให้หลุงกล้าดูแลนายแต่เขาก็ไม่นิ่งนอนใจนะเขาให้เบอร์ท่านปิติที่เป็นหัวหน้าพักของนายศิระเอาไว้กับฉันเขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่แซคบุกมา แเราติดต่อลุงเมธไม่ได้ให้ติดต่อแม่ท่านปิติให้ช่วยได้เลยนายเข้าใจหรือยังว่าพ่อกับแม่นายอะรักนายมากแค่ไหน ตัวกันเยอะเลยนะครับอคงคิดได้อะใช่ครับโยนาจะคิดได้ พอหรือยังพ่อทีนี้หมุนไปทางขวาพออ่ะแล้วทีนี้หมุนไปทางซ้ายอะ <c oughs> เข้ามาใกล้ๆยืนนะ่นหน้าเข้ามาใกล้ๆแลบลิ้นออกมา <c oughs> อันนี้เอาชูขาหน้าขึ้นมา <c oughs> อ่ะ พอ่อนี่พ่อเป็นห่วงผมหรือว่าแกล้งผมกันแน่เนี่ย <c oughs> ก็เป็นห่วงอะสิก็พ่ออยากจะรู้ว่าไอ้ที่แกไปโดนตีกบ,บาลมาเนี่ยสมองแกเนี่ยมันยังปกติอยู่หรือเปล่าแม่ดูพ่อดิโยอก็เลยกับพ่อเขาหน่อยสิลูกตั <c oughs> ้งแต่โยไปอยู่โผชัยเนี่ยพ่อมีคนเล่นด้วยเลยนะแต่ <c oughs> ว่าโยาไม่เป็นไรจริงนะลูกนะครับ <c oughs> แค่ร่นต่อยหมัดสองหมัดอะยังห่างไกลกว่าใจครับแม่อ่าท้งนั้นก็ดีแล้วแล้วเดี๋ยวแกก็เตรียมตัวนะเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าให้เรียบร้อยเดี๋ยววันเสาร์นะพ่อจะขึ้นไปรับแกพ่อจะมารับผมทําไมครับก็ที่พ่อต้องส่งแกไปที่โพชัยเนี่ยก็พ่อไม่อยากให้จอแซกเนี่ยมันเจอแกแต่ตอนนี้เรื่องราวมันไม่มีอะไรแล้วเคลียร์แล้วก็ไม่มีต้องกลัวแล้วนี่อื พ่อกับแม่ก็อยากให้โยมาอยู่ใกล้ๆเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องแบบวันนี้ขึ้นมาอีกนะจะทำยังไงล่ะใช่ไหมผมอยากอยู่ที่นี่ต่อครับ ต่อละลูกเดี๋ยวพ่อว่าพ่อโทรไปหาผู้ใหญ่จอให้เขาพาแกไปหาหมอเช็คสมองหน่อยดีกว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติได้แน่เลยเพราะแกเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าแกไม่อยากจะมาเรียนหมหกที่โปรใช่นี่ก็ใช่ครับพอ่อแต่ถ้าผมกลับกรุงเทพตอนนี้นะ ผมก็จะเป็นคนที่ทําอะไรไม่สําเร็จสักอย่างเลยอะแลวอีกอย่างอะผมก็อยากเรียนม6ให้จบที่นี่ด้วยพ่อคิดไม่ผิดจริงๆนะที่ส่งแกมาเรียนต่อที่นี่ตอนนี้แกโตขึ้นแล้วจริงๆนะเจ้าโยถ้างั้นเดี๋ยวพ่อกับแม่เนี่ยจะจัดการเตรียมเรื่องไปเรียนต่อที่อเมริกาให้เรียบร้อยนะพอแกเรียนจบม6ที่โพชัยปุ๊บก็บินรุดไปที่อเมริกาเลย นอนเถอลูกแต่ถ้าปวดหัวไม่สบายอะไรอะ่ะรีบบอกผู้ใหญ่จอมนะพ่อกับแม่ครับอืมเออผมรักพ่อกับแม่นะครับอืมพ่อแม่ เด็ดค้างหรอเด็ดไม่ได้ค้างหรอกลูกพ่อกับแม่มีอึ้งนิดหน่อยพ่อกับแม่ก็รักลูกนะบาไปนอนได้แล้วเาโยไปสวัสดีครับ คิดเหมือนฉันไหมวัตโย่ะเปลี่นไปจริงๆลูกดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะนั่นสินี่ผมยังไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองเลยนะที่ได้ยินเจ้าโยมันบอกว่าจะเรียนให้จบหมหอกอที่นั่นคิดไม่ผิดจริงๆที่ส่งไปเรียนต่อที่โพชัย <laughs> กันักดาคมนี้ที่สถาดีกลางาพุกเทพอมพีหวานแล้วเ,เจอกันนะจ๊ะ